ปี๊บคลุมหัวเถอะ “คุณตำรวจ” เงียบเหมือนเป่าสาก เห็นภาพลับเจ้านาย สัมพันธ์ตู้ห่าว พลันที่นายวัชระ เพชรทองนำหลักฐานเด็ดมอบให้ บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล ผ่านนายสมภาส นิลพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอให้สั่งการให้ปปงสอบเส้นทางทางการเงินนายตำรวจใหญ่ที่มีสัมพันธ์ลึกกับตู้ห่าว หลังมีภาพร่วมแสดงความยินดีมอบช่อดอกไม้ให้ตู้ห่าว หลักฐานประกอบด้วยภาพถ่ายกลุ่มคณะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับพลตำรวจเอกผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้กองผู้มากบารมีนักการเมืองดังอดีตเป็นถึงรัฐมนตรีจากค่ายพลังประชารัฐถือเป็นกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าวจำนวน สี่สิบห้า ภาพและแผ่นซีดีจำนวนหนึ่งแผ่นกลุ่มคนในภาพที่มอบกระเช้าดอกไม้เดินล้อมหน้าล้อมหลังนายตู้ห่าวบางภาพมีการถ่ายภาพหมู่คณะกับครอบครัวตู้ห่าวด้วยสีหน้ายิ้มระรื่นปริมเปรมด้วยความสุขสดชื่นในวันที่นายตู้ห่าวเปิดกิจการร้านค้าทัวร์ศูนย์เหรียญคนเลยสงสัยเมื่อครั้งที่รัฐบาลมีนโยบายปราบทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างหนักทำไมถึงได้รอดมาแบบชิวๆไม่เหมือนบริษัทเครือ โอ เอ ที่โดนกล่าวหาทำธุรกิจทัวร์ศูนย์เหรียญโดนข้อหาการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจอั้งยี่ฟอกเงินหลีกเลี่ยงการเสียภาษีถูกจำคุกกันทั้งครอบครัววันนี้จึงเติบโตร่ำรวยมหาศาลจากการทำทัวร์ศูนย์เหรียญกลายเป็นบ่อนศูนย์เหรียญในเมืองไทยจากคำกล่าวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรให้สัมภาษณ์ไว้สังคมกำลังจับตารอดูท่าทีการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อกรณีภาพถ่ายเหล่านี้ว่าจะทำอย่างไรจะสอบสวนอย่างไรจะตั้งคณะขึ้นมาทำงานเพื่อสอบสวนเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเป็นถึงผบตรและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรทั้งสามบิ๊กใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอำนาจตามกฎหมายสูงสุดในการปราบปรามอาชญากรรมทั่วประเทศและมีบทบาทที่โดดเด่นที่สุดในภาพลักษณ์ตำรวจมือปราบมือสอบสวนของประเทศดังนั้นสามท่านนี้อย่างเงียบอย่าเฉยหากจะบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบไม่มีหน้าที่ก็คงไม่ได้เพราะการแถลงข่าวการนำภาพออกมาเปิดเผยของนายวัชระ เพชรทองทำอย่างเปิดเผยยื่นเรื่องถึงนายกรัฐมนตรีและมีสื่อมวลชนจำนวนมากออกข่าวเรื่องนี้มีการโชว์ภาพบรรยายให้เห็นกันชัดเจนและถึงแม้ว่าสื่อมวลชนจะเบลอหน้าเบลอรูปแต่รูปที่คุณวัชระนำไปมอบให้นั้นแจ่มแจ๋วชัดเจนเห็นว่าใครเป็นใครกำลังทำกิจกรรมอะไรกับนายตู้ห่าวและครอบครัวตู้ห่าวกับกลุ่มคนจีนจำนวนมากถามจริงๆเหอะท่านไม่อยากรู้หรือเป็นงานของท่านทั้งสามคนเลยนะครับ คุณวัชระนำมามอบให้แล้วยิ่งง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากหากจะสอบสวนสืบสวนตั้งคณะทำงานขึ้นมาทำงานด้านนี้และเมื่อตู้ห่าวโดนคดีฟอกเงินไปแล้วและกลุ่มคนเหล่านี้ที่มีความใกล้ชิดกันมากน่าจะถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยเช่นกันว่ามีกระแสการเงินจากตู้ห่าวไหลมายังบุคคลเหล่านี้บ้างหรือไม่ต้องไม่ลืมว่าพยานบุคคลเปลี่ยนแปลงง่ายกลับคำให้การง่ายหายตัวไปก็ง่ายๆแต่เส้นทางการเงินไม่สามารถลบล้างได้หรือว่าท่านกลัวที่จะเห็นพยานเหล่านี้อีกทั้งถ้าไม่พบเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกันจะได้ออกมาพูดอย่างเต็มปากว่าไม่เกี่ยวข้องกันจริงๆหากลำดับภาพดูแต่ละภาพจะพบว่าในกลุ่มภาพทั้งหมด สี่สิบห้า ภาพเป็นภาพกิจกรรม สาม อย่างคือภาพการมอบกระเช้าแสดงความยินดีกับตู้ห่าวเมื่อครั้งเปิดโมเดิร์นเจมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่ง พลตำรวจเอกชอชิงซ้ายมือขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สอง พลตำรวจตรีพอสำเภาขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองผบชนรับผิดชอบด้านความมั่นคงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก้าวหน้าในอาชีพราชการขึ้นมาพลตำรวจโทในตำแหน่งผู้ช่วยผบตรและในคดีตู้ห่าวนี้ก็ได้รับคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ ห้าสี่สี่ทับสองห้าหกห้า แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนให้กำกับดูแลการสืบสวนสอบสวนซึ่งก็น่าแปลกที่ท่านกลับเก็บตัวเงียบหายตัวไปไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นหรือโชว์ผลงานอะไรเพราะอะไร สาม ผู้กองคนดังผู้มากบารมีแห่งพรรครัฐบาลอดีตรัฐมนตรีใส่สูทยืนอยู่ขวามือในวันนั้นยังไม่ได้ก้าวขึ้นสู่การเมืองเป็นรัฐมนตรีภาพที่มีพลตำรวจเอกอดีตผบตรและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้าร่วมอวยพรกลุ่มภาพเดินร่วมกันเป็นกลุ่มเหมือนเดินตรวจตราภายในอาคารมีการถ่ายภาพร่วมกันภายในอาคารและถ่ายหมู่ภายนอกอาคารสังคมไทยก็มีคำถามในใจว่าบุคคลในภาพมีความเกี่ยวพันกันในเรื่องอะไรเป็นนายตำรวจระดับสูงไม่ทราบหรือว่าตู้ห่าวเคยมีคดีเรื่องจ้างวานเผาสวนงูมาก่อนทำไมจึงดูสนิทสนมกันมากขนาดนี้แค่ชาวจีนเปิดบริษัททัวร์จีนเปิดกิจการต้องไปกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเพียงนี้หรือและการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญของรัฐบาลไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างหนักทำไมบริษัทนี้ไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยมีความเกี่ยวพันกันหรือไม่ หากจะพูดว่าตำรวจนักการเมืองบุคคลทั้งหมดในภาพเหล่านี้ล้วนเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรทั้งสามคนมาก่อนก็คงจะไม่ผิดความจริงไปมากนักตามลำดับชั้นยศและการทำงานที่เป็นหัวหน้าตำรวจของตำรวจทั้งประเทศมาก่อนโดยเฉพาะพลตำรวจโทพอสำเภาในภาพท่านนี้ยังมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ยังอยู่ในหน้าที่เสียด้วยที่จะต้องสอบสวนสืบสวนปราบปรามจับกุมดูคดีตู้ห่าวสังคมกำลังจับตาว่าท่านจะทำอย่างไร อย่างเงียบอย่าหายตัวไปเพราะท่านมีบทบาทในเรื่องนี้เคยเห็นแถลงข่าวเจื้อยแจ้วน่าจะกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมคุณวัชระมอบหลักฐานให้ครบถ้วนไม่ต้องไปขวนขวายหาที่ไหนเลยง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากแถมสื่อมวลชนกระพือข่าวขนาดนี้ถ้ายังไม่ทำอะไรเลยยังเงียบเหมือนเป่าสากก็ปี๊บคลุมหัวเถอะ “คุณตำรวจ” กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน